สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ขับรถเลาะเลียบริมโขงมานะคะ แต่สิ่งที่เห็นก็คือ ส่วนมากพื้นที่ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีขายเป็นพวกวัสดุก่อสร้าง เป็นกองหิน กองดิน กองทรายเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกโรงหล่อ เป็นขายวัสดุก่อสร้างมีแบบเยอะมากนะคะ แถวๆนี้ เลาะเลียบริมโขงมาค่ะ เราก็จะมองเห็น อันนี้ไม่ใช่แม่น้ำโขงนะคะ เป็นคูคลองค่ะ แต่ว่าเราก็ขับ รถเลาะริมโขงมานะคะ ก็จะมองเห็นเป็นพวกวัสดุก่อสร้างเยอะมากเลยค่ะ แถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นกองหินกองดินกองทรายนะคะ สลับกับพื้นที่เพาะปลูกค่ะ ก็จะเป็นพวก ผักเป็นข้าวโพดเป็นยาสูบนะคะ สลับกันไปค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ หมู่บ้านนะคะ ก็จะมองเห็นส่วนมากจะเป็นแถวนี้เป็นพวกวัสดุก่อสร้างเยอะมากเลย มีแบบติดๆกันนะคะ ที่เก็บภาพได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะ ก็จะมีบ้านเรือนผู้คนสลับกับต้นไม้ไปค่ะ เป็นห่างๆนะคะ ไม่ได้ถี่กันมากเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็น หินดินทรายเยอะค่ะ ตลอดริมของแม่น้ำโขงที่เราขับรถมาเลยนะคะ ก็ จะเป็นเห็นขายเป็นพวกกองหินกองทรายนี่เยอะมาก เราก็ขับรถต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ เอาวิว ริม ข้างทางมาฝากนะคะ เป็น วิวของชุมชนค่ะ พื้นที่เลาะเลียบริมโขงนะคะ เนี่ยค่ะ เจออีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นวัสดุก่อสร้างซะส่วนใหญ่นะคะ ตรงนี้ค่ะ มี เป็นสิบสิบที่แล้วมั้งคะที่ ทำคลิปถ่ายคลิปได้มั่ง ถ่ายคลิปทันมั่งไม่ทันมั่งค่ะ แถวๆนี้นะคะ เราก็ เก็บภาพบรรยากาศ วิวสวยๆนะคะ ของแต่ละท้องถิ่นท้องที่นะคะว่ามีการประกอบอาชีพไม่เหมือนกันนะคะ บางพื้นที่ก็ปลูกยางพาราทำสวนปาล์มนะคะ บางพื้นที่ก็จะเป็นพวก วัสดุก่อสร้างค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็สลับกับปลูกพวก ผักพวกข้าวโพดยาสูบนะคะ แล้วแต่พื้นที่ค่ะ นี่มองไกลๆก็จะเห็นเป็นเงาภูเขาลางๆนะคะ เราซูมเข้าไป ส่วนนี้จะเป็นโรงไฟฟ้าของนครพนมนะคะ ไม่ทราบว่าปั่นมาจากแม่น้ำโขงหรือเปล่านะคะ ไม่ได้หาข้อมูลมาค่ะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่นครพนมนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าปั่นมาจากไหน เอามาจากไหนนะคะ ส่วนนี้สะพานไทยลาวค่ะ ก็เชื่อมนครพนมกับ ฝั่งของประเทศลาวนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ